เคลื่อนไหวล่าสุด อดีตศัลยแพทย์แท็กทีมหมอพรทิพย์ซัดทนายคือปัญหา หลังจากที่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้เดินทางเข้าพบพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี เพื่อสอบถามคดีแตงโม ปรึกษาอัยการเพื่อขอให้รอคดีที่ตนแจ้งความแซนในข้อหาให้การเท็จนำมาประกอบในสำนวนก่อนการสั่งฟ้องวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ อาจเป็นตัวแปรสำคัญพลิกคดีได้พร้อมเตรียมเปิดหลักฐานเด็ดอีกสองชิ้นบางอย่างตำรวจยังไม่มีสำนวน ด้านหมอธวัชชัยอดีตศัลยแพทย์ได้โพสต์ล่าสุดซัดทนายคือปัญหา โดยพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้โพสต์ว่าทนายคือปัญหา หลังจากที่ได้รับชมและแชร์คลิปของหมอพรทิพย์ที่กล่าวถึงคดีแตงโม ทนายคือปัญหาไม่สงสัยอะไรเลย โดยหมอพรทิพย์พูดถึงคดีแตงโม หลังอัจฉริยะขยายปมชุดใหญ่พร้อมหลักฐานใหม่ ปัญหาคืออะไร พร้อมพูดลอยๆหยาบคายกักขระไม่เคยเอาชนะความถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ